สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเก็บเหรียญจากตู้จำหน่ายสินค้าขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเราใช้ เปิดให้บริการลูกค้าไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราก็ต้องทำการเก็บเงินเหรียญและแบงค์นะครับ จากตัวอย่างเราจะทำการเก็บเงินเหรียญนะครับ เราก็ไขตู้เปิดออกมา อยู่ด้านใน ตรงนี้ก็คือเครื่องทอนเงินเหรียญนะครับ ประกอบไปด้วยเหรียญ1บาท เหรียญ10บาท เหรียญ5บาท เมื่อลูกค้าหยอดที่หน้าตู้นะครับ ซื้อสินค้าเขาก็จะหยอดเติมเหรียญในช่องตรงนี้ เหรียญก็จะถูกเอามาเก็บอยู่ในช่องทอนเหรียญนะครับ ทุกชนิดเหรียญ1บาท10บาท5บาท แต่ถ้ามีเหรียญที่ลูกค้าซื้อสินค้านะครับ เต็มล้นในช่องทอนเหรียญก็จะถูกร่วงลงมาอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญที่เกินมา กรณีที่ลูกค้าเขากดทอนเงิน เขาก็จะโยกที่ปุ่ม สวิตช์โยกตัวนี้นะครับ หรือจะกดที่ปุ่มเช้ง ที่ตรงนี้เหรียญก็จะถูกทอนเงินมาที่ด้านหน้า คือตรงนี้นะครับ ในช่องทอนเงิน แต่ตอนนี้เราจะทำการเก็บเหรียญกรณีที่ลูกค้าเขาซื้อสินค้าเหรียญ เขาก็หยอดลงมาที่ด้านหน้าตู้ เหรียญก็ถูกเก็บในช่องทอนเหรียญ ถ้าในช่องแต่ละช่องแต่ละชนิดเหรียญเต็ม เหรียญก็จะทำร่วงลงมา อยู่ในช่องสีส้มก็จะหล่นมาอยู่ที่ตำแหน่งเก็บเงินเหรียญนะครับ เราเก็บเงินแล้วก็ นิ้วสอดลงไปนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ก็คือเหรียญที่ได้จากการจำหน่ายสินค้า เราก็ต้องหมั่นเก็บเหรียญลงไปนะครับ แล้วก็ เก็บ ถาดที่ทอนเหรียญนะครับ เก็บที่เดิมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ การเก็บเงินเหรียญจากตู้จำหน่ายสินค้าขนาดใหญ่ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช anel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ